เปิดสามตัวแล้วก็เลขชุดระหว่าง นะครับนะส่วนเลขหมัดเดียวนะครับเลขหมัดเดียวจะอยู่ในซอง นะครับเลขหมัดเดียวจะอยู่ในซองนะ อ่าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้แล้วกดเพิ่มเพื่อน นะครับจิ้มแล้วได้อะไรนะการที่ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับทุกคนจะได้หนึ่งนะครับได้รับเลขหมัดเดียวนะครับนะหมัดเดียวน้อยลาวรัฐบาล นะครับน้อยลาวรัฐบาลนะสามารถเข้าไปรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เข้าฟรีนะครับเข้าฟรีจ้ะเข้าฟรีทุกกรณีด้วย หวัดดีครับหวัดดี หวัดดีคุณนิชการนะครับคุณณรินทิพย์นะครับหวัดดีจ้ะ เข้ามาครับเข้ามาหวัดดีคุณแม่นะคุณออนธิดาคุณอ่าคุณสมไมยนะครับใช่ไหม <laughs> ผมอยากอ่านผิดอยู่ภาษาอังกฤษกันเลย นะกลุ่มหรือหน้าเฟซก็ได้ นะครับอ่า เมื่อทำแล้วนะครับพิมพ์ขึ้นมาบอกผมหน่อยนะ นะครับเมื่อแชร์แล้วพิมพ์ขึ้นมาบอกผมหน่อยนะครับ สวัสดีคุณทองนาด้วยนะสวัสดีครับ สวัสดีคุณวันชัยครับ อ่ะวันนี้นะครับเลขนะแนวทางที่จะปล่อยนะครับแนวทางที่จะปล่อยแนวทางที่จะแบ่งปันกันในวันนี้ครับก็คือเลขชุดนี้ นะเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับคงจะนะคง คงจะรอเลขก่อนดังนะรอเลขก่อนดังเยอะนะครับแต่นะครับน้องงวดนี้นะครับงวดนี้คือ คือคือมันจะว่าจังไหนล่ะคือ นะเลขก่อนดังนะครับเลขก่อนดังก็คือเลขที่มันจะดังในอนาคตก็คือเผื่อไว้นะครับแล้วก็เลขก่อนดังในช่วงนี้นะครับมันก็วันที่สิบสองแล้วนะครับวันที่สิบสองเหลืออีกกี่วันเลขออกสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เหลืออีกสี่วันนะครับเหลืออีกสี่วันคือมันแบบ นะมันไม่ทันครับนะมันไม่ทันมันก็เลยไม่มีเลขชุดก่อนดังออกมานะครับก็เลยข้ามมาเลขชุดระวังเลยนะครับ อ่า แล้วในวันนี้นะครับนะก็จะมาบอกทุกคนนะครับมาบอกนะครับมาบอกมาเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้เผื่อในที่นี้ก็คือเผื่อมันมานะครับถ้ามันมาก็คือยังไงก็คุ้ม นะครับคือถ้ามันมายังไงก็คุ้มบางท่านนะครับเล่น ซิปนะครับเล่นซิปโตอ่าขอแตกจากตัวหนึ่งนะครับขอแตกจากตัวหนึ่งจังไหนก็คุ้ม นะครับ นะบางท่านน่ะนะครับไปเน้นผิดตัวก็มีนะครับเอาเป็นว่าถ้า ถ้าผมปล่อยแนวทางชุดนี้แล้วตรงกับเลขของทุกคนที่ทุกคนแบบคิดไว้หรือเลขที่ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ นะ พิจารณาเป็นพิเศษนะครับนะบวกหนึ่งให้ผม <laughs> บวกหนึ่งให้ผมขันผู้ใดมานะครับอ่า ถ้าเลขชุดระหว่างชุดนี้มันนะมันตรงกับเลขของทุกคนนะทุ่มเมดนะเล่นทุ่มเมดสามสิบสี่สิบตัวบทถือก็มี นะครับอันนี้เอามาให้นะครับคัดเด็ดๆคัดมาให้แล้วนะครับคัดมาให้แล้วเอาไว้เป็นแนวทางอย่างน้อย นะอย่างน้อยเราก็ได้ดูอย่างน้อยอาจมีเลขที่เราคิดว่าจะเล่นแต่ไม่รู้ว่าจะตามดีไหมนะครับนะอย่างหน่อยก็อาจมีผมแหละผู้หนึ่งนะครับที่จะตามเลขคู่นี้ นะครับอย่างน้อยก็มีเพื่อนนะครับอ่ามีมูลุ่นไปน้ำกัน บอกถ้าถูกก็เฮงปังรวยไปด้วยกัน นะครับอ่าก็ ในส่วนส่วนนั้นบ่มี หา หาอย่างพี่น้องห้าอะไรจ๊ะ ห้าอะไรทุกคนหัวแวบๆหัวแวบๆไม่รู้ทุกคนชอบไหมนะครับ นะ แต่อย่างน้อยอ่ะผมหละผู้หนึ่งมาก <laughs> นะ อ่ะ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีคุณรวยนะครับ อ่าสวัสดีคุณแม่นูนครับสวัสดีจ้า คุณเจ๊แดงสวัสดีครับ นะ คือ <coughs> คือแนวทางรัฐบาลน่ะถ้าไม่ นะ คือมีมีคนอยากได้เยอะนะครับมีคนอยากได้หลายนะครับแต่ขันแนวทางที่ผมแบบนะได้ได้ยูซูมือนะครับก็คือน้อยกับเล่านะครับลาวเมื่อวานนี้ก็เจาะแตกนะครับนะนอยในช่วงนี้นะครับแตกสามน้อยดูดูนะครับ นะนอยในช่วงนี้แตกสามนอยบ่อยมากนะครับ